ครับ สวัสดีพี่น้อง เช็คนกครับผม เช็คนกก่อนส่งครับผม ให้อาจารย์ทั้งธนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม นกต่อครับผม เช็คนกครับผม นี่แหละครับ ใจนกกันจังซี่แหละครับผม เสียงกะส่ำนี่แหละครับผม ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับผม เช็คนกครับผม ก่อนที่จับใส่กล่องเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ นกที่จะส่งให้อาจารย์ไพฑูรย์ครับผม เดี๋ยว ฟังเอาครับอาจารย์ นี่แหละครับ สองตัวนี้คือส่งไปอาจารย์ไพฑูรย์ครับผม เดี๋ยวขอจับนกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ เดินทางกันเด้อครับเด้อ อาจารย์ออดรอรับนกด้วยเด้อครับเด้อ นกเดินทางแล้วครับ
รถทีมงานผมนั่นแหละ
ไม่ พอดีลูกค้าเขาจะ
นี่แหละครับผม นกเดินทางแล้วครับผม
เป็นคนรับแล้วเอามาให้หนูที่บ้านเลย
รถนกมารับแล้วครับ
ทีมงานผมนี่แหละ ไม่เป็นไร
อาจารย์ออดรอรับนกด้วยเด้อ
แล้วนี่ต้อง
ครับผม
ให้คนที่ส่งอ่ะเขาใส่
สวัสดีครับ